สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านครับ ก็มาอยู่กันในคลิปแนวทางมาเลเซียครับหลังๆมาเลเซียเจาะไม่มาครับ แต่เด่นตัวรองมาแล้วตั้งแต่รอบที่แล้วเด่นเด่นหกมาบนล่างนะครับ วิ่งบนล่างหกเด้งบนล่าง ก็ลุ้นกันต่อวันนี้ครับลุ้นกันต่อวันนี้เนาะสำหรับมาเลเซีย ก็อย่างที่บอกไปครับ ชอบตามครับ ไม่ชอบผ่านครับ ชอบและไม่อยากพลาดกดติดตามกด subscribe ไว้นะครับผม มาเลเซียมาเลเซียจะเป็นเช่นไรรอบที่แล้ว หกแปดศูนย์หกห้าสิบแต้มพี่น้อง รอบนี้มันชนกันที่สี่หก สี่แปด สี่แปดศูนย์นะมั้งครับนะ ก็เน้นไปที่แปดครับ เน้นไปที่แปด ทั้งสี่ทั้งแปดเลยนะ ศูนย์สี่ สองสี่ เจ็ดสี่ ศูนย์แปด สี่แปด แล้วก็เจ็ดแปดครับ มัดสี่เข้าไปครับ มัดสี่เข้าไป สิบแต้มตามศูนย์ไหม ศูนย์ ศูนย์ก็สวยนะครับ ผมขอจะศูนย์แปดสี่ สี่แปดศูนย์ <laughs> ครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับมาเลเซียครับ ก็ วิ่งบนรุ่นล่างแปดน่าจะมีทั้งแปดทั้งสี่ผมว่าน่าจะมีจากการมโนนะครับ ก็ มาเลเซียง่ายมาเลเซียเด่นสองตัวยังไม่หลุดเลยนะครับ เด่นสองตัวยังไม่เคยหลุดยังไม่หลุดเลยนะครับแต่จะมาตัวรองหรือมาตัว แต่ตัวรองสองรอบหลังสุดไอ้สัก รอบที่แล้วตัวรองไอ้รอบที่แล้วตัวเด่นมาทั้งบนล่าง สองรอบก่อนนู้นตัวรองมานะครับ ก็ยังถือว่ากล้อมแกล้มครับกลุ่มกลิ่ม <laughs> ครับ ก็ลุ้นกันเลยเนาะสวัสดีครับผมรวยๆครับ